ก็โอเคนะครับ ก็อยู่กับผม koya นะครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม Minecraft นะครับ กับ Minecraft เอาชีวิตรอด One Block นะครับ ใช่ไหม ใช่ One Block ไหมวะ เออใช่ เขาเรียกว่า One Block หรือ Sky Block วะ เออ One Block เออ
สกายบอกเอ๊ะ
เออ One Block One block
มัน มันก็ได้ ทั้งสอง
One block ไม่มันมันบล็อกเดียวก็ต้อง
เอาหนึ่ง
one block ดิ โอเคนะครับ วันนี้เราก็มีแขกรับเชิญที่ไม่พิเศษนะครับ
ไอ้เดี๋ยวเรียกน้อยใหญ่สัส
ก็คือคุณแบมจากช่องอะไรวะ
ไอ้เหี้ยชื่อช่องเรียนจำไม่ได้เลยสัส
ไม่ช่องคุณอ่ะ ช่องคุณนะไม่ใช่ช่องผมดิ
ทำหรอก
ใช่ ช่องคุณอ่ะ
แบทควีน
เอาเปลี่ยนชื่อช่องแล้วเหรอ
เออชื่อช่องมันชื่อนีนาเร็ว
เอ้าไม่ใช่เลดคาวอ่ะ
อันนั้นมันชื่อเก่าไงไอ้เหี้ยเถียงกันเลยช่องแต่เปิดคลิปเลย
เอ้า โอเคสำหรับใครที่อยากดูแล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับ โอเคครับ ไว้เจอกันในคลิปนะครับหลังจากที่เราเกิดมาเราก็จะมีบล็อกแค่บล็อกเดียว ทุกคนก็น่าจะเคยได้แล้วล่ะผมจะไม่อธิบายอะไรมากนะ
โอ๊ย
เฮ้ยมันตีไม่ตก
ใครตี
มันทำไมตีไม่ตกอ่ะ
มันยังไม่ตายเขาเรียกว่าเออเหี้ยกูตกลงมาแล้วบอกนี้ไม่ตกไอ้เหี้ย
ก็อันนี้คือการทดสอบนะครับว่า เฮียเอ้ย ตกได้ไงวะ โอเค เราก็จะมาเริ่มการขุดบล็อกบล็อกแรกนะครับ
แปลกของกูเอาหายไปไหนวะ
เฮียคุณตกอีกแล้วทำไมวะ
โอ้อะ
แล้วทำไมมันเข้าตัวคุณอย่างเดียวไม่เข้าตัวผมอ่ะ
เรียกว่าตัวดูดซับ
เอ้ย เราเข้าเฟสที่หนึ่งแล้ว
อีเวนต์เชส
ได้สมุดโง่ๆกับอาหารห้าชิ้น
เอามาให้บ้างดิขอสักสองอันไม่ไม่ไม่เอามาให้หมดนั่นแหละกูมี
สมุดก็ไม่มีอะไรครับ ผมโยนทิ้งละ
ไอ้เครดิตเขาเลยเหรอวะทำตัวอุบาทวะ
เอ่อ เขาไม่ได้จ่ายนะครับ แต่เราแมปเขามาเล่น เดี๋ยวผมจะขึ้น
เอาคลิปเขาว่า
เครดิตเขา
ให้เครดิตจะสัก
ให้ ก็ผมให้เครดิตข้างล่างใต้คลิป ใครอยากโหลดแมปนี้ก็ไปโหลดด้านล่างใต้คลิปนะครับผม ไม่ช่วยกันทำอะไรเลยอะ วิ่งวนอย่างเดียว
แม่งแย่ว่ะบูลลี่ไม่นะน้องเคฟซีกู
ไอ้แค่ทำไมมันถึกจังวะ โอเค เราก็จะมาขุดฝั่งขวาน่าจะเป็นที่นับจำนวนบล็อกที่เราขุดไปนะครับ
มากเลยเป็นเหมือน
ไอ้แล้วไอ้นี่ก็ดูดอย่างเดียวเลย
ของเต็มตัวกูเลย อ้าว อย่าทำอย่างนี้
เฮ้ยผมรู้วิธีฟาร์มไว้แล้วคุณดำ
กูจะ
เนี่ยเนี่ยคุณคุณคุณคราฟกล่องคราฟมาดิ
กำลังครับ
เอ้ยเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมคราฟเดี๋ยวผมคราฟ
ว้าว
เดี๋ยวผมคราฟก่อนครับคุณอ่า
อ่
คุณคราฟคุณคราฟอ่าที่ขุดดินที่ขุดดินคุณคราฟที่ขุดดิน
อ่ะ ที่ขุด
เดี๋ยวผมคราฟขวาน
ดิน ขวานสมุด
คุณคราฟแค่ที่ขุดดินก็พอแล้ว
ขุดหินด้วยดิไอ้นั่นอ่ะมันจะมีกระกระดูกกระดูก
เนี่ยเราก็มากดค้างตรงนี้พร้อมกันเลยอะ คุณก็ถือที่ขุดดินไว้ผมก็ถือขวานไว้อะ
เยียงยาวเออเปาเหย
เนี่ยคุณก็ขุดเออเนี่ยกดค้างเลยคุณกดค้างไว้เนี่ยเออ
ไอ้เหี้ย
ที่คุณมากดค้างดี
มันครับใจ เอ้ย
ขุดไปเรื่อยๆเนี่ยมันเร็วกว่าเห็นไหมนี่โอ้โห ไอ้เหี้ย มันถ้ามีสามคนนี่แบบสุดยอดเลยนะคนหนึงถือแบบ ขวเออคนหนึงถือที่ขุดหินอะพี่แก๊กอะ ยาวๆเลย แม่คุณกด
ยาวเลย
คุณกดค้างแบบไม่ต้องปล่อยเลยก็ได้นะเพราะว่ายังไงผมก็จะขุดไวกว่าคุณ ใช่ก็ยังดีกว่าหมดเงินนะเนาะ หมดเงินคิดใหม่ของจริงแบบคิดหนักเลยอะ
ไอ้เหี้ยคิดแบบคิดใหม่ไอ้เหี้ย
เล่นมาเนี่ยยังไม่คุยยังไม่ได้คุยถึงเรื่องเกมเลยนะเนี่ย คุยไปเรื่อย
มันก็เป็นอย่างนี้
<laughs> ไม่มีสาระครับใช่คลิปนี้ไม่มีสาระถ้าใครชอบสิ่งที่ไม่มีสาระกรุณาดูคลิปให้จบด้วยนะครับ
เป็น ใช่สาระอันนี้ก็หาดูดูเอาเอง
เนี่ยคนสมัยนี้เขาดูอะไรที่ไม่มีสาระกันแล้วมีสาระเขาไม่ค่อยดูกันหรอก
เพราะ เพราะไงคน อ้าวกูพูดยังไม่รู้เรื่องเลยเหี้ย
เออถ้าฟังดูเพียๆก็จงรู้ไว้นะครับว่าพวกผมอัดตอน ตอนดึกครับ กี่ทุ่มแล้ววะ
ตอน ถึงกี่โมงสามแล้วก็เพิ่งนัดมาตอนสามทุ่มรอ
สามทุ่มครึ่ง ใช่ตอนนี้เวลาสามทุ่มครึ่งนะครับ ปกติเป็นเวลานอนของผมนะครับสามทุ่มครึ่ง
ปกติเป็นเวลากินข้าว
เชี่ยอะไรวะนายกินข้าวสามทุ่มครึ่ง
เฮ้ยเหี้ยกินคือไม่ต้องกินอยู่เลย เอาง่ายกินตลอดเวลาแหละไม่ต้องพูดมาก
อ๋อ เขาเป็นคนที่กินได้ตลอดเวลานะครับ
อะไรวะก็หิวนะหิวก็กินไง ใจก็อาย
เชี่ย คลิปนี้ตัดยากว่ะ
ทำไมอะ
นี่ตัดแม่งลงหมดนี่เลย
ทีมเถอะนะ
อะไร
เอาเลยกด stream แม่งเลยตอนเนี้ยแหละ
เอ้ยคุณก็เปิดไปดิเดี๋ยวผมอัดคลิปก็ได้คุณก็ stream ไป
ออกไป stream อี
คุณ stream คุณคุณจะ
กรอ
stream ในไหนอ่ะ
ไม่รู้ไงจะ stream ไหนน่ะ
อ๋อใน YouTube เหรอ stream ผ่านออมเล็ตเหรอ
กด stream เลย
ได้เหรอวะแบบกดผ่านใน YouTube ป่ะนะ
เออผ่าน YouTube เลยไม่ต้องผ่านอะไรทั้งนั้น
มันได้ด้วยเหรอ
มันได้ ไม่ทำเป็นเหรอ อ่ะเนี่ย
ไม่ผมผมไม่เคยลองผมไม่เคยลองเลยแล้วเพราะผมไม่รู้ด้วย
แป๊บนึง
โอเค แล้วตอนนี้ก็มีคนโดดงานออกไปแล้วนะครับ
ไอ้เหี้ยไม่บอกให้เปิดไลฟ์อ่ะรักไหม ไหม
เออ นี่ล่อสัตว์เข้ามาเดี๋ยวผมล่อสัตว์รอ เราได้ทำผมได้ทำการทำคอกสัตว์มาเรียบร้อยแล้วนะครับ
พูดตะแหล
อะไร
ไอ้ตั้งชื่อไลฟ์ว่าอะไรดี Minecraft กลางๆ
ชื่อว่ารูบัตเลย
Minecraft One Block กับไอ้สองปัญญาอ่อน
ใช่คุณเอาไลน์นี้ลงลง YouTube ด้วยไหมเนี่ย
อาจจะถ้าไลฟ์เสร็จแล้วมีคนชอบเยอะก็อาจจะไม่ลบ
อ๋อไม่ต้องลบไม่ต้องลบไม่ต้องลบลงอย่างนั้นแหละเดี๋ยวผม
แต่ถ้าไม่ ลบ
ให้คนไปดู ไลฟ์เรียวๆที่ใครแบบอยากดูช่วงไม่ตัด
จงไปตัดเฮียกูว่ามันไม่มีดูหรอกเพราะส่วนใหญ่
ใช่ ไม่มัน ไม่มันอาจจะมีบางคนอยากดูแบบตอนผมเบลอหรือหลุดหรือพูดแบบสิ่งที่ไม่ดีอะไรอย่างนี้
ไอ้อะอยู่กับฉันหลุดทุกคนไม่ไม่ว่ามึงจะพูดเพราะมานานแค่ไหนอยู่กูหลุดทุกคนแน่
เนี่ยปกติผมก็เป็นคนหลุดบ่อยอยู่แล้วแค่แค่เวลาผมอยู่คนเดียวผมพยายามแบบ ผมตัดออกเยอะเอาง่ายๆตอนผมอัดคลิปผมก็ตัดออกเยอะนะ ตัดช่วงหลุดอ่ะ
ๆคืออะไรนะฉันแท็กไม่ถูก ไม่แท็ก
เอ่อ แท็กดี้ koyamiki อ่ะ K O Y A อ่ะ M I K I อ่ะ
มันไม่ขึ้นให้อ่ะไปช่างมาเถอะเดี๋ยวไปแท็กทีหลัง
เศร้าอ่ะ เศร้าเลย
หลงเว้ย
ท้ออ่ะ
เฮ้ยเยงยาวเออเปล่าเย
แล้วสัตว์มันจะเดินผ่านหน้าทำไม
สมน้ำหน้า เดี๋ยวตัวเลือกเพิ่มเติมแบบ
หมูมันเยอะไปละเหลือสองตัวก็พอ พวกหน้าหมู
หน้าหมูเลย ไม่ใช่หน้าหมีเหรอ
ไม่มันเป็นหมูจะเรียกหน้าหมีได้ไง
เรียกหน้าหน้าโค
จะอะไรวะ
เออเปล่าไม่มีเลย
ขุดซี่ โอ้ผมอยากใช้อุปกรณ์หินแล้วแบบไม้มันทรหดมากเลย
เอ้ามันยังไม่เพิ่มมาอ่ะจะให้ทำไงวะ
ต้องให้มันเพิ่มสิ
ไม่มีปกคลิปว่ะ
ไม่ก็ก็ค่อยเปลี่ยนก็ได้มั้ง
ไม่เอาอยากเปลี่ยนเลย
ก็รีบ
หาปกกาวมาใส่ก่อนแล้วกัน
เอาปกกาวๆใส่ก่อน
ใช่เช่น <laughs>
ไอ้เหี้ยกูรู้สึกไม่ค่อยดีเลยว่ะ ทำไม
ทำไม
รู้สึกว่าจะเอารูปกาวๆกูไปยังไงไม่รู้
รู้ได้ไงเนี่ย
ไอ้เหี้ยเอ้ย
<laughs> ทำไมอะไม่ดีตรงไหน
ไม่ใช่ไม่ดี มันเฟสสองหรือยังเนี่ย
ไม่ยังสี่ร้อยบล็อกละ เฟสสองยังวะ
โอ้ย
ยังอยู่ฟอเรสอยู่เลย
เฮ้ยนี่ เนี่ยเฟสสองแล้วเบสล็อกมาแล้ว
อ่า
ยี่สิบสิบเก้าใน
หวังว่าสิ่งแรกขึ้นมามันจะไม่ใช่ creeper
กูรอตี บอกเลย
รอซัดเลย เอ้ยอนาคตต้องทำเป็นที่กำบังนะเว้ยฉันเคยเล่นอยู่แล้วแบบบางทีแม่ง มอนขึ้นมา creeper อัดหน้าตู้ม
creeper สายฟ้าอย่างนี้เนาะน่าจะมัน
อะไรอะ
เอาไอ้เหี้ยไม่มีอะไร
เนี่ย
โอ้นี่ไงหินบล็อกแรกที่ฉันจะได้ ไอ้เหี้ย บ๊อบบี้นั่นนายเหรอบ๊อบบี้โอ้ยอย่าตีมาใส่ผม นั่นมันบ๊อบบี้
มัน <laughs> เรียบร้อยพังทั้งคู่เลย
เอ้ยโอ้โอ้
เก่งทอง
หมวก
เท่จริงๆเลย
ผมได้หมวกวะ
เกงเกง
ไอ้ยคนน่ารักอะผมใส่หมวกแล้วคนน่ารักเลย ตัวละคร
โอ้ น่ารักกว่ากางเกงฉันน่ารักกว่า
ไม่มันเด็กเอ๋ออะ
โอ้ shut the fuck up
เฮ้ยถ่าน เอามาทำไมวะ
พอเริ่มเข้าแบบเฟสถ้ำแล้วกูเริ่มไม่อยากอยู่ใกล้ด้วยละ
ไอ้เหี้ยเอ้ยทำไมมันเอาแร่นี้เข้ามาแรกวะ คุณมีหินพอทำเพียงหินไหม ไป
มีนะมี
เอาไป
โยนมา
โยนละ
จอบแจ๊บ จอบแจ๊บ
ผมต้องการแซปลิงสี่อัน
ไอ้เหี้ย กูลบไอคอนเฮียนี่ออกเยอะเริ่มหงุดหงิดละ <laughs> มันเอาไอคอนนี้ไลฟ์ YouTube ออกได้ปะวะรำคาญมากเลย
ไม่รู้ดิ มันไลท์จะหลุดไหมล่ะ
ไม่รู้อะแต่อยากเอาออกมากเลยเอาเอาไป
อะไร
เอาโยนไอ้นี่หินให้ก็ไม่เอา
เอาโดนใกล้ไง เดี๋ยวมาดิ
ไวเอาไปเถอะ กูทำแล้วเอาค้างเอาเอาแป๊บนึงนะ
เอาเอา
อ๋อได้ละ
เราจะขุดได้ถึงพันบล็อกอี
กด ไม่ได้
พี นี้เราก็จะจบ
อ๋อเหี้ยกดเดินไม่ได้
ขุดสักพันบล็อกก็พอมั้งใช่ไหม อี พีละพันบล็อก
ยายฉันเดินไม่ได้ฉันฉันเดินหน้าเอาเนี่ยได้ละเบื่อ
อุ้ยนี่มันแสงสว่างอันแรกของโลก
แรกของโลกเลยโลกไหนก่อน
โลกเราไง
โลก
โลกที่เราอยู่เนี่ยอ๋อเหี้ยทำไมมันเป็นไม้นี่วะแบบแปรรูป เฮ้ย
เดินโคตรยาก
อันนี้ก็มาว่ะ คุณเคยเจอไหมเนี่ย
อะไร อะไรอ๋อไหนดิ
มันให้ไอ้นี่มาด้วย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยขุดขุดขุด เออกูได้ของเล่นใหม่ละ
เอ้ยผมได้แตงโมเอ้ยผมได้กางเกง
แตงโม
ผมได้กางเกงแล้วมามาเราจะเป็นคู่หมูกางเกง
โอ้โหกางเกง
กางเกงเดี่ยว
มีรองเท้าด้วยไม่ต้อง ใช่กางเกงทองเปล่า
ไม่เกงหนัง
แม่งหัว
เกงหนังสีเทา
แม่งไม่เฟี้ยวเลยมันต้องสีทองเดี๋ยว
ก็ผมได้แค่กางเกงหนังอ่ะผมว่าฆ่าวัวข้างนอกเลยก็ได้นะข้างในมันเก็บไว้ฟาร์มหรอก
ก็ค่ะสีใครให้เก็บไว้ล่ะ
ทำไมคุณไม่ฆ่า
ขี้เกียจไม่ว่าง ผมกำลัง
สร้างเพิ่ม
<laughs> ไปคิดอีกเรื่องนี้ดีกว่า
สร้างสร้าง สร้างขอเพิ่มหน่อย
นึง เรื่องมากว่ะ
ทำไมทำไมคนชอบ
หนัก
ชอบคุยกันในเฟซวะมันขึ้นแจ้งเตือนผม ผมต้องลบเฟซออกนะเนี่ย
เออลบแม่งทิ้งเลย <laughs> ทำคลิปทีก็ลงทุนลบเฟซทิ้งเลย ไม่เห็นนะ
ไม่ออกจากระบบก็พอแล้วมั้ง
ไม่เห็นนะไม่แต่มันขึ้นแจ้งเตือนอีกว่ามีการสนทนานู่นนี่นั่นนั่นนี่นี่เนี่ย
ไม่ออกจากระบบมันจะแจ้งเตือนทำไม
ออกออกมันก็ขึ้นแจ้งเตือนนะเว้ยบางทีอะไม่ใช่ถามคนดูเลย
ใช่ไหมคนดูมันแจ้งเตือนไหมถ้าออกจากระบบเฟซอะ เขาเนี่ยเขาบอกว่าไม่เอาคุณเอาหมวกไป
ปัญญาอ่อน
คุณเอาหมวกไปเอาหมวกไป
ปัญญา เออ
เอาคุณเอาหมวกทองก็ได้คุณจะได้ใส่เซ็ตทองคุณ
เป็นดอกทองที่แท้
เออก็เฟี้ยวเลยว่ะ
เหลือตัวแล้ว เหลือแต่ตัว
เฮ้ยผมได้ต้นไม้ใหม่
ไม่มี
เออว่ะเพิ่งสังเกตเห็น นี่ไงอันนี้ก็ต้นไม้นะเนี่ยเนี่ย
หือ ไหน เอ้ยเย็ด อยากเลอว่ะ ถ้าฉันเลอฉันผิดอะไรปะวะ
ไม่ไม่ผิดตัดออกได้ไม่ไม่ตัดหรอก
อู้แย่
ยังไงต้นไม้ใหม่
กดแถวปุ่มเดินไม่ได้อะไม่รู้เป็นไรกดกดได้เว้ยแต่ต้องลงทุนกดหลายรอบนะความผิดแก
ไม่ ใช้ไอ้นี่หลาย
เนี่ย
ทำเปิดหลายแอปพร้อมกันไง มีโทรศัพท์เครื่องเดียวเหรอ โอ้แย่
ทำไมอ่ะ
ทำไมไม่ ไม่ใช้สองเครื่องอ่ะทำไมไม่ใช้สองเครื่อง
ใช้สองเครื่องแล้วไทยทำไงคุยเครื่องหนึ่งอีกเครื่องหนึ่ง stream
ใช่เครื่องหนึ่งใช้ดิสใช่
โอ้แต่ฉันกลัวบอทนี้มันเออดีถ้าออกไปเข้าอีกดิสนึงเอ้ยถ้าออกไปใช้อีกดิสนึงเข้ามามันอาจจะเออแบบเอ้ยเฮียนี่บอท
ไม่ไม่ข้างหน้าไงข้างหน้า
เออโอเคโอเคแล้วครั้งหน้ามาดึกนี้เว้ย
หมูฟ้าผ่า
ก็อยากได้อยู่นะแต่ว่าไม่มีตังค์อะซื้อให้หน่อยเด็ก
เอ้าไอ้เหี้ยฟ้าผ่าใส่หมู
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย กลายเป็นพริก
กลัวเห็ดกูกลัวเห็ดกู
เหี้ยวะ
ด้วย
มองเห็นสีน้ำตาลไอ้เหี้ยพริกเหี้ย
ไม่
เอาหมูตายหมดเลยนี่หว่า
ไอ้เหี้ยเอ้ยทำสายล่อฟ้าดีกว่า
เออต้องขับสายรอฟ้าละ
นะเดี๋ยวมาได้ไหมคือแบบ
อ๋อ
ตีนชาขอไปเดินบำบัดตีนเนี่ย
ได้ได้ได้ผมไม่ซีเรียสมันจะชั่วโมงหนึ่งแล้วไอ้เหี้ยทำไมมันไวจังวะยังไม่ได้ทำอะไรเลยก็โอเคนะตอนนี้เราก็แบบฟาร์มมาอย่างยาวนานโอ้โหเฮียบ๊อบบี้บ๊อบบี้ใส่ชุดอีกแล้วบ๊อบบี้บ๊อบบี้จะตีผมตกบ๊อบบี้ชุดหนังบ๊อบบี้ชุดหนังว้าวโอเคขุดต่อตอนนี้เราขุดมาถึงห้าร้อยห้าสิบหกแล้วนะยังอยู่เฟสสองอยู่นะครับทุกคนโอ้โหผมเสียดายสัตว์ตัวสัตว์ผมหายไปเยอะมากเลยดูดิของเต็มตัวแล้วอ่ะทำไมตายวะทำไมพวกเองตายกันหมดอย่างนี้เอ้ยมีคนแก่สองอันพอดีเลยเราก็จะมาทำไอ้นี่นะ
มาแล้ว
ที่ที่เดินข้างล่างนี่ผมทำสิ่งที่เรียกว่าฉลาดมากเลยอะ
ฮะอะไรวะแล้วทำไมแพ้มองหน้ากูอย่างเงี้ยเอาอะไรหนูเนื้อเปล่า
เราจะทำอะไรกับพิกซอมบี้ดีอะเลี้ยงไว้เป็นเพื่อนไหม
เลี้ยงเพื่อ
ไม่เคยเห็นคนเลี้ยงพิกซอมบี้อะ
ไม่แล้วทำไมพี่ซอมบี้ นี่ไม่มีหัว
ไม่ อันนี้มันคือซอมบี้ pigman ไม่ใช่ piglin
ไม่ไม่แต่ฉันเคยเห็นซอมบี้ pigman บางตัวมันมีหูด้วยนะเว้ยทำไมหูมันหายอ่ะ
ไม่ไม่ อันนี้คือ อันนั้นคือ piglin ที่มันออกมาจากนรก มันจะกลายเป็นซอมบี้ piglin
อ๋อ
ใช่
โอเค
อืมข้อมูลไม่เยอะอย่ามั่วนิ่มดิ
โอ้ยแค่สงสัยไหมล่ะโอ้
เราจะฆ่ามันไหมหรือจะปล่อยต้นไม้นี่เฉือดอัดหน้า
ฆ่าเลย
ต้องตัด
ฆ่าเลยฆ่ามันเลย
รีบๆขุดสิคุณอ่ะ ไหนว่าจะขยายก่อนไม่เห็นขยายเลย
มึงดีกำลังหาวัตถุดิบเพิ่มอยู่
หาอะไรวะ
ไม้
ไม้อะไรไม้ก็เจอนี่
ขี้เกียจ
ของเต็มตัวของโคตรล้นเลย
ล้นเหมือนกันอ่าเริ่มใหม่หมดเลย
อะไรหาเมล็ดเหรอ
ก็ได้มาจำนวนนึงละพอแล้วแหละ
แค่นั้นก็พอแล้วมั้ง
ได้มาเจ็ดอันพอแล้ว
เดี๋ยวค่อยปลูก เดี๋ยวค่อยปลูกเนี่ย มา มา มาปิดคลิปก่อน
ปิดเลยเหรอ
ปิดเลยมัน
อ่า
เออ แล้วก็วางพื้นได้แค่นี้นะครับ เราก็จะแบบเหนื่อยละ เหนื่อยละ วางจนเหนื่อยแล้วตอนเนี้ย ก็คือแบบมันคงถึงเวลาสมควรแล้วไก่ แล้วแพะมันไปทำอะไรข้างบนอ่ะ เอ้า โดด โดดไปโดดมา
หัว
อีกสักพักก็ตก
เข้าไปกาย
เออ มัน
ไป
มันถึงเวลาอันสมควรของอะไร ก็โอเคนะครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็เป็น อี พี แรกที่แสน
ไปเล่น
ทรมานกับ
เหรอ
สมองนะครับ ใช่ครับ <laughs> ผมก็จะทิ้งช่องคุณแบมไว้นะครับ ถ้าใครอยากไปดูแบบเดียวๆก็ไปดูที่ช่องเขานะครับ เขาแบบไม่ตัดนะ
กันไม่ได้
ใช่ครับ อยากรู้แบบเดียว ก็ไปดูที่ช่องเขานะครับเพราะเขาไลฟ์นะ
ไลฟ์ทุกวันอะไรบ้าบอกกูไม่ไลฟ์
ผมไม่ได้ไลฟ์ เขาไลฟ์ทุกวันนะครับ
ทำไมบอกให้กูไลฟ์กูก็ไม่ไลฟ์อ่ะแบบไม่ไลฟ์อย่างแรงไอ้เหี้ยกูไม่ไลฟ์กูไม่ไลฟ์
<laughs> เขาไลฟ์นะครับ เขาไลฟ์ เขาไลฟ์ เขาไลฟ์เป็นบางวันนะครับก็รอดักไลฟ์เขาได้นะครับ
รอรอดักด่ากูอะ
รอดักเข้าไปแบบพูดคุยกับเขานะครับ เพราะว่าผมก็น่าจะอยู่ในไลฟ์เขานะ ถ้าอยากคุยกับผมนะครับ ผมอาจจะไม่ได้ไลฟ์นะ ก็คิดว่าวันนี้ก็คงถึงเวลาที่เราควรจากลากันเท่านี้นะครับ สำหรับใครที่ดูจนจบแล้วก็ยาจะตาย สำหรับใครที่ดูจนจบแล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์